เดี๋ยววันนี้เรามาเลือกซื้อเก้าอี้สนามกันนะคะ จะมีเก้าอี้รวบ มีสามขา มีพิงเล็ก มีพิงใหญ่ แล้วก็มีเตียงถ้าต้องการอารมณ์แบบประมาณนอนเอนหลังก็เป็นพวกนี้เลยค่ะ เตียงรวบรุ่นนี้จะมีเก็บได้ มีกระเป๋าให้นะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเตียงพับสามท่อน ก็จะมียี่ห้อคอมมานโด ยี่ห้อแคทแคม สีก็จะมีอยู่หลายสีนะคะ สีลายพรางพราง แล้วก็สีดิจิตอล สีเขียว สีกรม ลูกค้าไม่สะดวกมาชมสินค้าที่หน้าร้านก็สั่งซื้อผ่านช่องทางของทางร้านได้นะคะ ส่วนรุ่นนี้ของเราจะมีเป็นเก้าอี้พิงสองรุ่น เป็นพิงเล็กกับพิงใหญ่ พิงเล็กราคา 350 บาท พิงใหญ่ราคา 390 น้ำหนักก็รับได้ค่ะ 80 90 100 โลได้อยู่ ถ้าเป็นพิงใหญ่เห็นไหมคะ นั่งขาสบายเอนได้ ขาก็วางได้ ตัวนี้ 390 ส่วนตัวนี้ตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวนั่งให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เล็ก ก็เท้าแขนได้อยู่นะ เดี๋ยวทางร้านห่อจัดส่งให้อย่างดีค่ะ ไม่สะดวกมาดูที่ร้านก็สั่งซื้อผ่านเพจผ่านไลน์ได้เลยนะคะ